สบายดี
สวัสดีคร
มินัตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
บ พ่อใหญ่ชำนิดรักต่างวัย
มื้อนี้เราสิมาเฮ็ด
มื้อนี้
แกงปลาดุก เอ้ยบ่แม่นเว้าผิด
เฮ็ดแนวสู่กันกินคือเก่านะครับ
แกงปลาข่อ
เอาแต่เช้าเลยมื้อนี้
กินปลาข่อมื้อนี้
มื้อนี้มินตาจะได้กินปลาค่อ
ปลาค้อใหญ่
<laughs> ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้วใส่ผู้ใหญ่ส่ำใดจับขึ้นมาเบิ่งเด้อ
ใหญ่อยู่ตัดไปแล้ว
ตัดไปละครึ่งหนึ่ง นะครับ พี่ มื้อนี้จะ
ตัดไปแล้ว
กินเมนูแกงปลาข่อนะครับ
แกงใส่อั่นผักกาด
แกงปลาข่อใส่ผักกาด
แกงใส่ผักกาด
คั่วปลา ครับ มื้อนี้จะ ให้มินตาโชว์ฝีมือสู่เบิ่ง
มาเบิ่งน้ำก็คงฟดแล้วล่ะ ป๊าหอมผักหอมเครื่องอิหยังต่างๆแล้วเนาะ วันนี้เราก็มาใส่ ปลาค้อใหญ่ เทใส่เลย แกงเพาะปลาค้อใหญ่สู่พ่อใหญ่กิน
ปลาค่อใหญ่
อันนี้ยังบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุงอิหยังเทื่อเดะ
ใส่เลยใส่เลย ใส่เข้าไป
ใส่ก่อนหมู่ก็
ใส่
ผงชูรส เอาช้อนหนึ่งพอแล้วเนาะ ถ้ามันจืดจางจั่งใดค่อยมาเติมกัน อันนี้น้ำปลาแดกมีแต่ตอนบัดนี้
บ่มีนั่นเอาใส่น้ำปลาร้าต้ม นั่นก็ได้ ลิ้นเด้
พอได้อยู่ เอาเท่าใด เอาช้อนหนึ่ง
เอานัวละ
สองช้อนเนาะ เบิดจั่งค่อยไปซื้อใหม่ เทใส่เบิดเลย เหลือแต่ตอนบัดนี้ ใส่หยังอีกบัดนี้
เกลือหน่อยนึง เกลือหยิบมือนึง
เกลือนิดนึง ใส่หลายย้านมันเค็ม
ใส่ซ้ำนั่นล่ะ
จักหน่อยเราอันนี้ ผักกาดใส่เลยบ่
ผักกาดเดี๋ยวเบิ่งปลาก่อน
หรือว่าจักหน่อย จักหน่อยเนาะ
เอาจักหน่อยปลาก็ว่าปลาสุกเอาผักใส่ผักยุบก็เอาออก
อันนี้กลาง เอากลางใส่ก่อนบ่
เอากันมันใส่เลยกัน
ผักกาดสวนของเราเอง ปลูกผักก็ได้กินผัก ปลูกหยังก็ได้กินหยังเนาะ
บาดนี้ยามผักลงสิบ่ได้คนหลาย
แม่น
ปล่อยมันน้ำเดือดน้ำฟดน้ำฟดขึ้นบาดนี้ก็คือ
ใส่ผัก
เอาผักมาใส่เลย
ปิดฝาหม้อจักหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ
เปิดเบิ่งบัดนี้
ป๊าดโถๆๆฟด
โอ้ยใส่เลย
เบ๊ะเบ๊ะ
ใส่เข้าไป
ใส่ผักหลายๆ กินผักบำรุงร่างกาย เพิ่นว่าจั่งซั้น หมอบอกว่าให้ดูแลเจ้าของ
ดูแลเจ้าของ
<laughs>
ดูซุมื้อแล้วล่ะ
เนาะ ป๊าโถคือหอมแท้หอมบ่
หอมหอมกับสิหอม
<laughs> หอมบ่
หืม
หอมไหม
หืมหอมบ่
โอ้ยหอมอันนี้ปลานี่นะ
<laughs> หอมหยังจังนะมันเรียกว่านี่หอมแก้มเนาะ เอานั่นมาใส่เราก็ได้ผักหอมผักหยัง ผักหอมกับผักชีหอมกับผักอีตู
ผักหอม ผักหอมอีตู
ผักอีตู
อันนี้ผักหอมรวม
ใส่เข้าไปเลย แกงมันบานแกงแล้วแต่คิดพอ
คิดพ้อแบบใดเฮ็ดไปโลดเนาะ
ปิดฝาไว้ฝนเป๊ะๆตักเลยบัดนี้ เฮ็ดแก้วบัดนี้
เอ้ยเมื่อกี้ลืมเอาผัก นะบัดนี้เราก็มาเบิ่ง ป๊าดโถมาเบิ่งดู
โอ้ยเอาละซิมเลย ซิมรส
ปลาไปใส่เบิด
ปลาอย่าไปคนมันสิมุนแล้วค่อยตักมาร่วมกัน
โอ้โห
ซิมแต่น้ำมันก็เอารส
ชิมอีกรอบนึง เพิ่มน้ำปลา อ๋อสุกแล้วล่ะบัดนี้ อันนี้น้ำแจ่ว
ใส่อีกมันตรงลง แก้วกินข้าวเจ้า มันได้สด
ชิมบ่ ฮะ เอาชิมนำบ่
บ่ เอารส แซ่บเจ้าเป็นจังใดกันก็สิได้รู้ตัว
โอเค สุกบัดนี้ ปิดแก๊ส
ตักได้เบิ่งดู แกงปลา
นี่
แกงปลาใส่ผักกาดบนตอนปลา
ปลา
ตอนปลาค้อใหญ่นะครับ
หอมหอม
ซื้อมื้อวานนี้เพิ่นใส่เบ็ดนะครับเพิ่นได้ปลาเบ็ดมา สองตัว
120 บาท
ตัวใหญ่กับตัวน้อยนะครับตัวน้อยว่าถ้าป่นมื้ออื่น ฮะ ตัก เสิร์ฟได้
คือจางจางๆได้หน่อยนึง นี่ ปลาค้อใหญ่นะ นี่ ตักน้ำใส่ มาโธ่ เต็มถ้วยบัดนี้
แกงปลา แกง ส่ำนี้ละอาหารของเฮา ตักข้าวมากินบาดนี้
มีข้าวสองแบบพี่น้อง
ข้าว อ๋อ อันไรซ์เบอร์รี่นี่อุ่นบ่
แม่น
เออ เดี๋ยวข้อยกินไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่อุ่น
บ่แม่นไรซ์เบอร์รี่แหม ข้าวกล้อง
เว้าบ่ถืกเนาะ พาข้อยเว้าบ่ถืกเจ้า
ข้าวกล้อง อยู่นี่ก็มีขวดน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งซื้อมาแต่นำหลาน น้ำผึ้งหลานเขยไปขึ้นเอานะครับ น้ำผึ้งแท้จากป่าจากต้นไม้นะครับ
อันนี้มันพอกระเทินก็เลยตักเบิดเด้อ
เออ มื้อนี้คงหิวข้าวคักแต่ว่า มื้อวานนี่ลดอาหาร ลดอาหาร ถ้าลดอาหารมื้อวานนี่ มื้อนี้มันก็หิวหลาย ก็บ่แม่นหลายดอก เพราะว่ามันก็สายเนาะ 3 โมงกว่า
3 โมงกว่าแล้ว
3 โมงกว่าแล้ว เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย อาหารเช้าของเฮามื้อนี้
ปลาค่อ มื้อนี้กินปลาค่อ ปลาค่อธรรมชาตินะครับ บ่แม่นปลาค่อตลาด ปลาค่อใส่เบ็ด
ปลาค่อใส่เบ็ด
กินกับข้าวเจ้านะครับ ธรรมดากะ ถ้าแกงปลาค่อกับข้าวเหนียวกะสิคัก แต่ว่าก็อ่ะ ให้กำไรเจ้าของ
รักตัวเอง
รักตัวเอง หมอบอกว่าให้รักตัวเองให้มากๆ ว่าซั่นมื้อวานเนี่ยนะครับ ให้ดูแลตัวเอง ถ้าเป็นอิหยังไป มีผู้ใดสิมาเบิ่งเฮาบ่ ว่าซั่น บ่มีผู้มาเป็นแทนเฮาเด้ บ่มีผู้ใดมาทรมานแทนเฮาเด้ จะฮักเจ้าของบ่ ว่าซั่น
<laughs>
หมอไห้อยู่มื้อวานนี่
หมอไห้ใช่บ่
ถืกหมอไห้ โอ้ เอาจังซี่ละเนาะครับผม กินเพื่อสุขภาพ
แม่น
เอาละเด้ สำหรับคลิปนี้นะครับ มากินข้าวกับพ่อใหญ่สำริดเด้อ สวัสดีครับ
สบายดี